สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ พบกับ HoroMuangSri มีคำพยากรณ์ ประจำปี 2566 มานำเสนอสู่ มิตรรัก ชาวราศีสิงห์นะครับกันทุกคนนะเป็นคำพยากรณ์ ของปี 2566 นะครับก็ถือว่ามีดีคุ้มนะครับ พระราหูเอง ก็ยังอยู่ในมุมที่ในเรือนคู่ธาตุนะ ในเรือนที่เป็นดาวคู่ธาตุกันดังนั้นเนี่ยความ ที่เป็นอริเป็นศัตรูเป็น ไม่เบื่อไม่เมากันนี่ก็ ถือว่าชาวราศีสิงห์มีความปลอดภัยจากดาวนพเคราะห์อันเป็นดาวพระเคราะห์คู่ธาตุ อันเป็นดาวพระเคราะห์คู่มิตรอะไรลักษณะอย่างนี้นี่ที่คอยขัดเกลาพวกบาปพระเคราะห์ทั้งหลายแหละไม่ให้เข้ามากุ้มลุมทำร้าย นะ ดวงชะตาหรือมาเป็นอุปสรรค ที่ทำให้ลิขิตดวงชะตานั้นไม่เป็นไปตามแนวทางที่ควรจะเป็นไป ดังนั้นปี 2566 นี้ของชาวราศีสิงห์ จึงถือว่าเป็นจังหวะที่ สตาร์ทออกตัวนี้ให้ไปแบบนิ่มๆนะ ไปพุ่งแรงก็ไม่ได้เขาเรียกว่าดีเด่นดังในสังคมนี่ก็มักจะโดน ขึ้นมาทันที มันจะมีหักลบกบหนี้หักล้างกันลงมาดึงกันลงมาฉุดกันลงมาล้างกันลงมา ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ เทคนิคของการดำเนินชีวิตในปี 2566 เนี่ย นะครับจากปีขานก้าวเข้าสู่ปีเถาะแล้วทุกอย่างเนี่ยให้ไปอยู่ในลักษณะของ นะเรียบๆเนิบๆช้าๆได้พาเล่มงาม แล้วก็ไม่เสียหายนะไม่ได้ส่งผลเสียหาย อย่าไปดีเด่นดังอย่าไปแข่งขัน นะครับ อย่าไปอวด แล้วก็มัน ต้องมีชีวิตอย่างสมถะ สมถะมันไม่ใช่อดนะไม่ใช่ต้องมัธยัสถ์อดออมอะไรต่างๆนะมันเป็นความพอดีที่จะมีที่จะใช้ นะในมุมของความคิดนึกอ่านต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกนำออกมาโดยมีความเป็นโดยมีสมถะเป็นนำ เป็นสื่อนำ แล้วมันก็จะพาเราไปด้วยความไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ฟุ้งซ่านในความคิดไม่ฟุ่มเฟือยในการใช้ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับชาวราศีสิงห์ควรที่จะดำเนินชีวิตไปในลักษณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประกอบธุรกิจส่วนตัว ประเภทใดก็แล้วแต่นะครับต้องไปแบบนี้นะไปแข่งขันทุ่มโหมอะไรต่างๆทั้งหมดเลยเนี่ยนั่นคือเส้นทางแล้วก็หนทางสู่การที่ ตกเข้าไปในหลุมดำที่มันถมไม่เต็ม นะครับคุณทุ่มสภาพกำลังยังไงคุณไม่มีทางที่จะถม ในจุดที่ความเป็นมรณะหรือที่เป็นหลุมดำนี้ได้เลย ดังนั้นต้องประคองตัวค่อยๆสร้างค่อยๆตอกแตกตอกแตกไปเรื่อยๆ นะ ตรงไหนพอกระโดดข้ามได้ก็กระโดดข้ามตรงไหนที่มันไกลเกินก็ค่อยๆต่อ สะพานหรือหาที่รองแล้วค่อยๆเดิน ทุกวัยนะทุกเพศทุกวัยของชาวราศีสิงห์ครับทั้งศึกษาเราเรียนอยู่ทั้งทำมาหากินประกอบอาชีพส่วนตัวแล้วก็เป็นพนักงานลูกจ้าง นะครับหรือผู้ที่มีรายได้ประจำผู้ที่มีรายได้รายวันหรือประกอบอาชีพอิสระฟรีแลนซ์อะไรต่างๆทั้งหมด ไม่ใช่ปี ที่จะต้องทุ่มโหมแข่ง หรือไปหลงทาง กับมุมของ ดวงดาวอีกแขนงหนึ่งว่าทำให้ ดีเลิศประเสริฐศรีแล้วนี่ตรงนี้นี่ต้องระมัดระวังนะครับ ให้ไปประคองดีกว่านะครับ ถ้าคุณประคองได้การเงินของคุณก็จะมีเข้ามาอย่างสม่ำเสมอมีความคล่องมือ มีความคล่องตัว หาง่ายใช้คล่อง หมุนง่าย แต่มันไม่ใช่เรื่องของปีที่จะต้องเก็บออมหรือเป็นปีที่จะต้องไปซื้ออะไรที่ใหญ่ๆจนกลายเป็นภาระผ่อนผันไปยาวนาน เป็นประคองตัวนะครับประคองตัวเน้นอย่างเดียวเลยชาวราศีสิงห์ประคองตัวแต่ถ้าฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยเมื่อไหร่แล้วเราก็ หรือคาดการผิดคิดว่า ในปีนี้แล้วจะได้เยอะได้มาก ทุ่มสร้างภาระก่อหนี้ไว้ล่วงหน้าแล้ว นั่นแหละคือเส้นทางกรรมล่อให้คุณเดินเข้าไปในลักษณะนั้น เอากิเลสเข้ามาล่อเอาความอยากได้อยากมีเข้ามาล่อ เอาผลประโยชน์ ที่คุณยังไม่ได้เลยในวันนี้แต่ว่าเอาไปตั้งประโยชน์ไว้ในวันหน้า นะครับนั่นแหละคือตัวล่อทำให้คุณต้องเดินเข้าไปสู่ตรงนู้น สุดท้ายมันเป็นภาพลวงตานะ มันเหมือนกับบ่อน้ำที่มันเป็นบ่อเก่าคุณ นะ แล้วก็พวกหญ้าวัชพืชจะขึ้นเต็มไปหมดคุณคิดว่ามันเป็นพื้นดินไงแล้วคุณก็วิ่งเข้าไป นะแล้วก็จมลงไป ยิ่งดิ้นยิ่งจมนะเพราะฉะนั้นใคร่ครวญคิดให้ดี นะครับ เส้นทางชีวิตของชาวราศีสิงห์ในปี 2566 ภาพลวงตาเยอะ นะครับเพราะอะไรเพราะเรือนตรงข้าม ภพที่7เรือนตรงข้าม เป็นเรือนของ ราหู เล่สนกลใดมนกลใดต่างๆทั้งหมดเลย นะครับ อยู่ที่เขาล่ะคุณสมบัติด้านลบของราหู คุณอย่าลืมนะครับในสิ่งตรงนี้จำให้ตรงหนัก บุคคลผู้มากับการยกยอปอปั้น หวานคำหวาน เข้ามาเยินยอคุณ คิดหมายว่าดี อันนี้จะได้ไว้ใจนะครับ ถ้าเป็นลูกน้องคนใกล้ชิดก็มักจะเกิดความเสียหาย เพราะการรับข้อมูลฝ่ายเดียว คุณเองคุณจะต้องควรลงมือสืบข้อมูลเองด้วยหลายๆด้านนะครับฟังให้มาก พูดเมื่อจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ นะครับ แล้วทุกอย่างก็จะพาให้ชาวราศีสิงห์ ผ่านพ้นเรื่องราวเสียหายได้ผลเสียหายทั้งหมดเลยมันจะไปลงกระทบ วัดกันที่การเงินเป็นด้านหลัก เสียหายอะไรมาก็ต้องเงิน ใช้เงินในการแก้ไขปัญหาทั้งนั้น ไม่ใช่เสียหายเรื่องสิ่งของวัตถุ นะครับ แต่วัตถุเสียหายแล้วซ่อมแล้วก็คือเงินนั่นแหละ นะครับ โสหุ้ยในการดำเนินชีวิตก็เยอะขึ้นมากขึ้น นะ อะไรซ้ำๆผิดบ่อยๆก็มักจะเกิดขึ้น ในเรื่องราวเดิมๆทำให้ชาวราศีสิงห์นี่ต้องแก้ไขอยู่ในเรื่องราวอย่างเงี้ยแล้วก็เสียหายอย่างเงี้ยผิดพลาดอย่างเงี้ยอยู่ตลอด ปี 2566 นี้แหละนะดังนั้นเนี่ยให้รู้เท่าทันแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนทำงานอย่างมีสเต็ปแล้วก็มีแบบร่างมี การเขียน flowchart diagram อะไรต่างๆทั้งหมด นะครับก่อนที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เขียนไปเลย1ทำอะไร2ทำอะไรเมื่อถึง2จะถึง3อะไรพวกเนี้ย เขียนไว้ร่างไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆเดินตามนั้น นะ นี่คือแนวทางของการดำเนินชีวิตของชาวราศีสิงห์ ตลอดช่วงปี 2566 นะครับ นะส่วนปัญหาอื่นๆปัญหาสุขภาพจะเป็นที่เรื่องราวของในระบบช่องท้องมากกว่าโดยเฉพาะเรื่องของ กระเพาะปัสสาวะนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรุษเพศหรือสตรีเพศนะครับ ก็ตัวนี้ก็ให้ดูว่าการติดเชื้อทางท่อทางเดินปัสสาวะการเข้าห้องน้ำสาธารณะหรืออะไรลักษณะนี้มันเป็นแหล่งเพาะเชื้อทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหยูกยาก็มีพกไว้ติดตัวเมื่อเวลาที่จะต้องเดินทาง นะครับแล้วก็ ดูแลเรื่องของการ อั้นปัสสาวะไว้นานเกินตัวนี้ก็จะทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์มี โรคนี้โรคเดียวที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรังยาวนานซึ่งจะมีผลถึงถุงน้ำดีเพราะฉะนั้น ให้ระมัดระวังนะครับในส่วนนี้แล้วก็ดูแลใส่ใจนะอย่าอั้นปัสสาวะนานนะครับ โชคลาภของชาวราศีสิงห์ ปี2566 นี่ เอาเป็นว่าซ้อมมือซะนะครับถือว่าเป็นซ้อมมือ อย่าไปคาดหวังอย่าไปคาดคิดอย่าไปตั้งความหวังไว้ ซ้อมมือไว้นะครับปี2567ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเลิกได้หยุดได้ก็พักไว้ก่อนเว้นวรรคไว้ก็จะดีที่สุดครับเอาความสำเร็จด้านหน้าที่การงานเอาความสำเร็จด้านความ ผลเรื่องวี่รางวัลให้มันเป็นความพอใจเป็นความภูมิใจแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น ตรงนี้จะถือว่าเป็นความโชคดี มีโชคลาภมากกว่าด้านการเสี่ยงนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ โอเคนะครับคร่าวๆอย่างนี้พอเป็นแนวทางให้ท่านได้นำไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจวางแผนการดำเนินชีวิตตลอดปี 2566 สำหรับชาวราศีสิงห์ครับพบกันใหม่กับ HoroMuangSri ในคลิปถัดๆไปนะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็จะค่อยๆนำเสนอมาให้กับ ที่รักแฟนเพจแฟนรายการของเรา ก็จะค่อยๆนำเสนอมาสู่ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องโหราศาสตร์แล้วก็การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตนะ บางทีเราก็เครียด อยู่ในสภาวะอย่างนี้แล้วก็ มีอะไรที่พอผ่อนคลายบ้างที่มันนอกเหนือจากตำรับตำราวิชาโหราศาสตร์หรือจะต้องเคร่งเครียดกันกับดวงชะตาลิขิตหมายนี่ ก็มีอะไรที่มันพักผ่อนมีอะไรที่มัน เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็จะค่อยๆนำมาเสนอ นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ